สวัสดีครับไอ้ มื้อนี้เป็นยังไงนะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มื้อนี้ก็อากาศร้อนครับเหลือเกิน
เออ อากาศสวัสดีครับ ช่วงเช้า ช่วงเช้าก็ได้ไปตัดหอมหัวแดงนะครับช่วงบ่ายมาก็ได้พากันมาลกหอมนะครับ พี่น้องครับ งานมื้อนี้เป็นงานที่ บอกได้เลยว่า โคตรอิสระมากๆพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็ได้มาถอนหอมนะครับกับประมาณอยู่แปดคนนะครับ พี่น้องครับ นำโดยนะครับก็มี พี่ไหมไทยนะครับ แล้วก็พี่ตูมตามนะครับ แล้วก็พี่
Okay.
เสริงสางนะครับ แล้วก็พี่ โอ้นะครับ ลืมตัวเต็งบ่ได้ครับนี่นะครับผม สาวสู้ศาสตร์ครับผมตัวเต็งสุดๆเลยครับ <laughs> สาวสู้ศาสตร์ครับ พี่น้องครับผมโอ้ผม ก็อยากจะว่ายังหลายใหญ่ห้างพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปถามความรู้สึกที่อ้ายเพิ่นได้ลกหอมนะครับเนาะว่าเป็นลักษณะใดเนาะพี่น้องครับ นะครับ
ถอนหอมให้เพิ่น
ถอนหอมให้เพิ่นครับพี่น้องครับมื้อนี้
ชั่วโมงละร้อยห้าสิบบาท
ชั่วโมงละร้อยห้าสิบบาทครับ สวัสดีครับไอ้ มื้อนี้เป็นจังไดนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มื้อนี้ก็อากาศร้อนครับเหลือเกิน
เออ อากาศร้อนบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ ลักษณะมื้อนี้เฮาเฮ็ดงานหยังแหน่จักหน้า
โอ้หลายหน้ามื้อเช้าก็ไปปอกคนมาเก็บคนมาตัดหอม
ตัดหอม
ครับแล้วก็ช่วงบ่ายกับมัดลกหอม
ตรงใบมาลกหอมเนาะ
ครับผม
อืม
มาลกหอมช่วงบ่าย
อืมลกหอมนี่เพิ่นให้ราคาจังไดไอ้บอกพี่น้องเพิ่นแหน่
ราคาเทราคาชั่วโมงละร้อยห้าสิบบาทครับ
ราคาชั่วโมงร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ครับชั่วโมงละร้อยห้าสิบบาท
ตัดหอมเด้สันไอ้เพิ่นให้ถุงละจักบาทครับ
หอยถุงละสองร้อยครับตัดหอม
ถุงละสองร้อยเนาะ
แม่นหลายคนกับแบ่งกัน
อืม มื้อนี้ได้ได้ ประมาณจักบาทครับรวมๆแล้ว
ก็สิได้อยู่ดอก พันกว่าพันห้านี่ละ
พันกว่าพันหานะครับเนาะ เอออันนี้อันนี้บ่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ตัวครับบ่ตัว
บ่ตัวพี่น้องเนาะ
แม่นมันนี่ก็สั้นหอมนี่
เออสั้นหอม
มันลกหอม
อืม
รถไถไถไปแล้วล่ะ
รถไถไถไปแล้ว
แม่น
อ่า
เก็บหอมมือสองมาตัดหนวดตัดอย่างนี้ก็ใส่กุ้งกีใส่สอบครับ
ถอนตากแดดไว้เนาะ
แม่นตากแดดไว้มันแห้งแห้งเอาแก่ครับมัน
อ่า อืม
มันเฝ้า
กด
แล้วก็หังมาตีดินออก แล้วก็กองไว้อย่างนี้ครับ
อืมจีกินออก อ่า
มือก็มาตัดวันนี้
เรียนก็มาตัดเนาะ
ครับผมมือก็มาตัด
อืม อ่ะเอาจังซี่ละพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมก็จะพาไปถอนหอมเดี๋ยวมื้อหน้า ผมจะพาไปหยังกะคอยติดตามกันไหมนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ผมกะขอลาพาจากกับเอ่อผู้ติดตามหนุ่มบึงกาฬบ้านเฮานะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะพาไป เฮ็ดเกษตรในปิดคลิปได้
What?
ถ้าไม่เริ่มก็เหมือนเดิมทั้งชีวิต
เดี๋ยวครับผมนี่แหละครับคำคมของทีมหนุ่มบึงกาฬครับถ้าไม่เริ่มก็เหมือนเดิมของชีวิตนะครับเนาะจากไอ้ตูมตามนะครับเนาะสวัสดีครับ
Okay.